ทางไทย PBS สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในวันนี้ เวลา 9:24 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการดำเนินงานของมั่งมีฟาร์มอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีซึ่งเป็นฟาร์มในโครงการส่งเสริมฟาร์มต้นแบบของสหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กห้วยสัตว์ใหญ่จำกัด ก่อตั้งโดยนายทรงมั่งมีหนึ่งในเกษตรกรที่ได้รับการจัดสรรที่ดินทำกินในโครงการหมู่บ้านสหกรณ์ห้วยสัตว์ใหญ่ป่าเดงป่าละอูรุ่นที่ 3 ตามพระราชประสงค์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อปี 2521 ในขณะนั้นนายทรงมั่งมีประกอบอาชีพเกษตรกรแต่ประสบปัญหาภัยแล้งและราคาผลผลิตทางการเกษตรผันผวนอย่างต่อเนื่องจึงหันมาทดลองเลี้ยงโคนมตั้งแต่ปี 2530 พร้อมกับได้ร่วมจัดตั้งสหกรณ์โคนมห้วยสัตว์ใหญ่จำกัดขึ้นในปี 2534 ปัจจุบันมั่งมีฟาร์มได้รับคัดเลือกให้เป็นฟาร์มต้นแบบจากการส่งเสริมและสนับสนุนจากสหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กห้วยสัตว์ใหญ่จำกัดและคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงให้คำปรึกษาและหาแนวทางการดูแลการเลี้ยงดูโคนมตลอดจนการแก้ไขปัญหาด้านปศุสัตว์เพื่อปรับเปลี่ยนวิถีการจัดการฟาร์มแบบดั้งเดิมให้รอดพ้นจากสถานการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อวัตถุดิบน้ำนมโคล้นตลาดของสหกรณ์ในช่วงที่ผ่านมา ด้วยการบริหารกิจการที่โดดเด่นด้านทักษะการใช้บริการธุรกิจกับสหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์ก ซึ่งใช้การบริการทรัพยากรทางด้านอาหารและปศุสัตว์กับสหกรณ์ในฐานะสมาชิกสหกรณ์อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงได้รับฝากเงินและการจัดทำบัญชีฟาร์มทุกเดือนคิดเป็น100%สอดคล้องกับแผนพัฒนาสหกรณ์อย่างมีคุณภาพ มั่งมีฟาร์มมีพื้นที่ฟาร์มโคนม 14 ไร่ แบ่งเป็นโรงเรือนรีดนมระบบ pipeline ขนาด 10 หัวรีด ซึ่งเป็นระบบรีดนมวัวที่ใช้ท่อส่งนมโดยตรงจากเครื่องรีดนมไปยังถังเก็บนม แทนการเก็บนมไว้ในถังพกพาแบบดั้งเดิม ลดการปนเปื้อนน้ำนม รวมถึงประหยัดแรงงานและเวลา สะดวกต่อการเก็บน้ำนมจำนวนมาก ทำความสะอาดง่าย มีพื้นที่แปลงหญ้าและคอกพักโคในระยะต่างๆจำนวน 10 ไร่ มีโคนมทั้งหมด 103 ตัว ปัจจุบันส่งน้ำนมดิบจำหน่ายให้กับสหกรณ์เฉลี่ยวันละ 700 กิโลกรัม ได้รับราคาตามคุณภาพราคา 21 บาท 74 สตางค์ต่อกิโลกรัม มีรายได้เฉลี่ย 462,883 บาท 54 สตางค์ต่อเดือน ทั้งนี้สหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กห้วยสัตว์ใหญ่จำกัดได้คิดค้นและพัฒนาผลผลิตจากนมโคแท้ 100% นำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อาหารประเภทต่างๆ เพื่อจำหน่ายแก่สมาชิกและประชาชนทั่วไป โดยมีสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสำนักงานกปร.และกรมส่งเสริมสหกรณ์ร่วมผลักดันในการสร้างคุณภาพผลิตภัณฑ์แปรรูปจากโคนมให้ได้มาตรฐานอย.ซึ่งขณะนี้ผลิตภัณฑ์นม UHT รสจืดตราหนองโพอัลเจนเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการจดทะเบียนตามมาตรฐานอาหารปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เวลา 10:27 น.เสด็จพระราชดำเนินไปสหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กห้วยสัตว์ใหญ่จำกัดอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทรงเปิดร้านนมหน้าฟาร์มซึ่งสหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กห้วยสัตว์ใหญ่จำกัดร่วมกับกรมปศุสัตว์จัดตั้งขึ้นเพื่อถ่ายทอดความรู้การแปรรูปน้ำนมดิบให้เป็นอาหารและเครื่องดื่มประเภทต่างๆอย่างถูกต้องตามหลักความปลอดภัยทางอาหารและเหมาะสมในการจำหน่ายในร้านนมหน้าฟาร์มที่เป็นธุรกิจในชุมชนเป็นการต่อยอดส่งเสริมและขับเคลื่อนเศรษฐกิจในระดับชุมชนภูมิภาคให้เกิดการบริโภคนมและผลิตภัณฑ์นมสดใหม่มีคุณภาพราคาไม่แพงที่ผลิตได้ในชุมชนจากกลุ่มเกษตรกรและสหกรณ์ผู้เลี้ยงโคนม ซึ่งจะช่วยสร้างค่านิยมให้เกิดการบริโภคนมโคสดแท้ของไทยและสร้างความภาคภูมิใจในอาชีพการเลี้ยงโคนมซึ่งเป็นอาชีพพระราชทาน อีกทั้งยังช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมให้มีรายได้เพื่อการเลี้ยงดูตนเองและสังคมอย่างยั่งยืน โอกาสนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมการดำเนินงานธุรกิจแปรรูปผลิตภัณฑ์นมเช่นผลิตภัณฑ์นมอัดเม็ดที่ผลิตจากนมวัวแท้จากโรงงานแปรรูปนมเป็นนมผงชนิดเต็มมันเนยที่มีแคลเซียมสูงผ่านมาตรฐานการรับรอง GMP และผลิตภัณฑ์ทุเรียนอัดเม็ด ผลิตภัณฑ์นมพาสเจอร์ไรซ์ซึ่งจัดสรรสิทธิการจำหน่ายนมโครงการอาหารเสริมนมโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดเพชรบุรีจังหวัดชุมพรและกรุงเทพมหานคร ไอศกรีมทุเรียนป่าละอูเป็นการต่อยอดนำผลไม้ที่มีชื่อเสียงในท้องถิ่นมาผสมผสานเป็นผลิตภัณฑ์ไอศกรีมที่มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ และร้านนมหน้าฟาร์มเป็นจุดจำหน่ายนมและผลิตภัณฑ์นมประเภทขนมและเครื่องดื่มโดยสมาชิกที่ผ่านการอบรมจากกรมปศุสัตว์เปิดดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2562 ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาร้านนมหน้าฟาร์มมีรายได้เฉลี่ย 60,000 บาทต่อเดือนช่วยให้สมาชิกมีอาชีพและรายได้ที่มั่นคงเพิ่มขึ้น สหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กห้วยสัตว์ใหญ่จำกัดเดิมชื่อสหกรณ์โคนมห้วยสัตว์ใหญ่จำกัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2534 ต่อมาได้จดทะเบียนเปลี่ยนชื่อเป็นสหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กห้วยสัตว์ใหญ่จำกัดเมื่อปี 2539 ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด 645 คน ดำเนินธุรกิจหลักคือรวบรวมน้ำนมดิบจากสมาชิกที่เลี้ยงโคนม 190 คนส่งน้ำนม 100 คนมีโคนมทั้งหมดประมาณ 2,330 ตัวมีโรงงานแปรรูปนมผงชนิดเต็มมันเนยและโรงงานแปรรูปนมพาสเจอไรซ์ ทั้งนี้สหกรณ์ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำใช้ในการแปรรูปผลิตภัณฑ์และใช้ภายในศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบในช่วงหน้าแล้งกรมชลประทานจึงพิจารณาปรับปรุงระบบท่อส่งน้ำจากอ่างเก็บน้ำป่าละอูกระจายน้ำไปยังพื้นที่ต่างๆอย่างทั่วถึงเพื่อช่วยเหลือสหกรณ์รวมถึงราษฎรในพื้นที่ให้มีน้ำเพียงพอต่อการทำเกษตรและปศุสัตว์ตลอดทั้งปี จากนั้นทอดพระเนตรกิจกรรมร้านค้าสหกรณ์ที่จัดหาสินค้าอุปโภคบริโภคมาจำหน่ายให้แก่สมาชิกส่วนใหญ่เป็นของใช้ในครัวเรือนที่จำเป็นเช่นข้าวสารนมน้ำดื่มน้ำมันพืชและน้ำปลาซึ่งข้าวสารนั้นสหกรณ์มีการเชื่อมโยงกับสหกรณ์การเกษตรโรงสีข้าวพระราชทานอ่าวน้อยจำกัดให้บริการสมาชิกโดยเป็นเงินเชื่อหักจากค่าน้ำนมดิบที่สมาชิกส่งกับสหกรณ์อีกด้วย ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทรงเยี่ยมราษฎรที่พร้อมใจกันแต่งกายด้วยเสื้อสีม่วงและชุดพื้นเมืองที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จโดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา ที่โรงพยาบาลปราสาทและโรงพยาบาลสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชำนาญชื่นตาผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบเอกณัฐพงษ์ศรีชินจ่าสิบเอกจักริดเพลงสนอพลทหารอดิศรป้อมกลางและพลทหารธนทรเทากระโทกกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยกำลังพลและราษฎรที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับผู้บาดเจ็บทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลอย่างหาที่สุดมิได้ องคมนตรีเปิดการสัมมนาวิชาการโครงการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริและแนวทางป้องกันกรณีเกิดภัยพิบัติดินถล่มประจำปี 2568 ที่โรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่นกรุงเทพมหานครนายจรัญ ธาดากรรณสูตรองคมนตรีประธานคณะกรรมการอำนวยการโครงการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนาวิชาการโครงการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริและแนวทางป้องกันกรณีเกิดภัยพิบัติดินถล่มประจำปี 2568 โดยมีนางศศิพร ปานิกบุตรรองเลขาธิการกปร.กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงาน ซึ่งสำนักงานกปร.ในฐานะเลขานุการคณะกรรมการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้ร่วมกับหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐเอกชนเครือข่ายหญ้าแฝกและสถาบันการศึกษาจัดงานขึ้นระหว่างวันที่ 28-30 สิงหาคม 2568 มีผู้เข้าร่วมสัมมนาประมาณ 200 คนเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ทางวิชาการจากการใช้ประโยชน์จากหญ้าแฝกให้แก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้สนใจสามารถนำหญ้าแฝกไปต่อยอดขยายผลทางวิชาการและนวัตกรรมให้เป็นไปตามแผนแม่บทการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริฉบับที่ 7 และเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากการปฏิบัติงานการศึกษาวิจัยการใช้ประโยชน์จากหญ้าแฝกรวมถึงกรณีเกิดภัยพิบัติดินถล่มตลอดจนเพื่อนำข้อมูลทางวิชาการสนับสนุนการจัดประชุมหญ้าแฝกนานาชาติครั้งที่ 8 ที่จะจัดขึ้นณสาธารณรัฐอินเดียในปี 70 อันเป็นการสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ประสบผลสำเร็จและมีประสิทธิภาพจากการใช้ประโยชน์จากหญ้าแฝกได้อย่างกว้างขวาง จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับกลับไปติดตามที่คุณเจษฎาและคุณบังมิสาผมจิรนัยมีชัยสวัสดีครับ